สวัสดีค่ะ ดิฉันสรัสวดีมุสิกบุตรนะคะ เริ่มเป็นมะเร็งเต้านมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ ผ่าตัดไป สองครั้ง แล้วก็มาเริ่มรับประทานยาประดงของบริษัทกรุงเทพทิพโอสถเนี่ย ในปี ห้าเจ็ด ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน ได้รับมาจากผู้ที่แนะนำให้ รับประทานเพราะว่ามีคนรับประทานแล้วร่างกายแข็งแรงดี การรับประทานยาประดงเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือต้องมีวินัยในการรับประทานแล้วก็รับประทานอย่างต่อเนื่อง ยังรับประทานยาอยู่นะคะแล้วก็แนะนำผู้อื่นด้วยเพราะว่า คนอื่นที่ป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคสะเก็ดเงินก็ตามหรือเป็นมะเร็งก็ตามหรือมีร่างกายผิดปกติในเรื่องของเซลล์ในร่างกายก็จะบอกเขาว่าถ้าทานแล้วทานยาแก้น้ำเหลืองเสียนี้แล้วเมื่อน้ำเหลืองเราดีเราก็จะสามารถที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแข็งแรงขึ้นค่ะ คนอื่นก็จะเชื่อเราเพราะว่าเราร่างกายแข็งแรงให้เขาเห็น ก็เป็นสิ่งที่ ภูมิใจค่ะที่เราได้ช่วยเหลือคนที่มีความทุกข์ ก็ใช้ชีวิตปกตินะคะเพิ่มการออกกำลังกายมากขึ้นค่ะดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ยาประดงของบริษัทกรุงเทพทิพโอสถข้อแรกเลยนะคะ ก็มีอย.ข้อสองมี GMP มีเครื่องตราฮาลาลด้วยนะคะคนเป็นมุสลิมก็สามารถรับประทานได้สืบก่อนค่ะแล้วก็ศึกษาก่อนนะคะว่ายาแต่ละอย่างเนี่ยมีมี มีการเป็นมาเป็นอย่างไรและที่สำคัญที่สุดคือเมื่อตรวจ ผลเลือดค่ะค่าตับค่าไตและค่าอื่นๆเนี่ยเป็นปกติแล้วก็ดีผลเลือดออกมาดีมากก็ยิ่งทำให้เราเชื่อมั่นค่ะว่ายาตัวนี้จะไม่ทำลาย การทำงานของตับและไตของเราค่ะ น้ำเหลืองดีเนี่ยมันเป็นหลักของของสุขภาพร่างกายอยู่แล้วถ้าน้ำเหลืองดีนะคะเม็ดเลือดขาวดีเม็ดเลือดแดงดีอย่างที่กล่าวข้างต้นเนี่ย ก็จะทำให้สุขภาพทั้งหมดเนี่ยแข็งแรง ช่วงที่เรากินยาเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ ยาเนี่ยเข้าไป ยับยั้งไม่ให้เขาเจริญเติบโตจากผลการ ซี ที สแกนนะคะจริงๆพี่อ้อมเนี่ยเจอ เอ่อก้อนเนื้อต้องสงสัยที่ตับกับปอด คุณหมอก็ ซี ที สแกนซ้ำถึง เก้า เก้า เก้าเดือน คือ สาม เดือนหนึ่งครั้ง สาม เดือนอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ สาม เดือนอีกหนึ่งครั้ง จากปี ห้าหก จนถึงปี หกสาม เนี่ยก็ แปด ปีแล้วเนาะ ผลการ เอ่อ ซี ที สแกนทุกครั้งเนี่ยก็ผลออกมาชิ้นเนื้อที่ต้องสงสัยก็ไม่มีค่าที่ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ อยาก อยากให้กำลังใจกับทุกคนเลยนะคะที่พบโรคร้ายในชีวิต ชีวิตเนี่ยถ้าเราดูแลเขาแล้วเราก็มีจิตใจที่เข้มแข็งว่าวันนี้เราอยากอยู่ เราอยากอยู่กับใครในครอบครัวของเรา จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวค่ะ ถ้าเราทำให้ตัวเราแข็งแรงแล้วเราก็ มีจิตใจที่คิดว่ามะเร็งก็เป็นโรคหนึ่งเท่านั้นที่สามารถรักษาได้ มีความเชื่อมั่นใน ในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่วันนี้เราก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้เราอยู่อย่างมีคุณภาพที่ดีค่ะ อยากให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่ดี เหมือนที่ตัวพี่อ้อมเป็นนะคะ แล้วก็ อยากให้ดูแลอย่างต่อเนื่อง อย่าวางใจ อยากบอกว่าอย่าวางใจ แต่อย่ากังวลใจ ว่าการเป็นมะเร็งเมื่อเรามีเซลล์มะเร็งในร่างกายแล้ว พี่อ้อมคิดว่ามัน มัน มันจะบอกว่าหายคงไม่ได้ แต่พี่อ้อมก็จะดูแลเขา ให้เขาอยู่ในความควบคุมของเรา ทั้งจิตใจของเรา และก็การควบคุมด้วยตัวยาและการออกกำลังกายที่ดีค่ะ